จากนี้ไปก็จะมีการพิจารณางบประมาณนะครับว่าจะอุดหนุนกองทุนฟื้นฟูอีกในวงเงินเท่าไหร่เขาขอมาก็ประมาณ 10,000 ล้าน เพื่อ ไปดำเนินการในการซื้อหนี้คืนก็จากธกส.เป็นส่วนใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นผมก็หวังว่าทางคณะรัฐมนตรีจะพิจารณานะครับแล้วก็จะ สนับสนุนแนวความคิดในการที่ทางรัฐบาลบวกกับกองทุนฟื้นฟูบวกกับทางธกส.นะครับและสถาบันการเงินอื่นๆที่จะช่วยกันแก้ไขปัญหาที่ถือว่าเป็นปัญหาระดับวาระของชาติได้นะครับก็คือเรื่องหนี้ของพี่น้องเกษตรกรและผมก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับในที่นี้ไว้ด้วยที่ให้ความร่วมมือ กับทางเกษตรกรและกับทางรัฐบาลในเรื่องนี้มาโดยตลอด ประเด็นที่4นะครับก็คือเรื่องของการฝึกวิชาชีพ ซึ่งในส่วนของตรงนี้ผมก็เมื่อสักครู่เดินผ่านบูธมาหลายบูธนะครับ ก็ได้เห็นบทบาทของทางธกส.ที่มีต่อเรื่องของการฝึกอาชีพให้กับ พี่น้องที่เป็นสมาชิกนะครับให้กับชาวบ้านทั้งที่เป็นเกษตรกรและที่ผันตัวเองมา สู่วิชาชีพอื่นๆในการเลี้ยงตัวนะครับซึ่งผมก็รู้สึกประทับใจส่วนของธกส.มากผมจะเรียนนิดหนึ่งนะครับว่าอีกสิ่งหนึ่งที่ผมคิดเพราะว่าผมเป็นรัฐมนตรีแต่ผมก็เป็นนักการเมืองด้วยนะครับ เมื่อสักครู่ผมอดคิดไม่ได้นะครับว่าถ้าท่านเอ็นนูเนี่ย ลุกขึ้นมาบนเวทีในวันนี้นะครับพร้อมกับคณะกรรมการของทางธกส.แล้วก็ประกาศกับทุกๆท่านที่เป็นกรรมการสาขาเป็นผู้บริหารระดับสูงมาจากทั่วประเทศของธกส.ว่าจะเปลี่ยนธกส.เป็นพรรคการเมือง ผมเรียนเลยนะครับว่าจะเป็นพรรคการเมืองที่น่ากลัวมาก น่ากลัวในที่นี้หมายถึงน่ากลัวในฐานะคู่แข่งของพรรคการเมืองอื่นๆแต่ผมเชื่อว่าจะต้องเป็นพรรคการเมืองที่สามารถที่จะเป็น ที่พึ่งของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะพี่น้องชาวเกษตรได้อย่างดีแน่นอน คือผมเองเนี่ยก่อนที่จะ รู้จักมักคุ้นกับทางธกส.ในฐานะเป็นประธานผมก็มีภาพของธกส.ในฐานะเป็นธนาคารแห่งหนึ่ง ธนาคารก็คือรับเงินฝากปล่อยเงินกู้ แต่จากการที่ผมได้มารู้จักการทำงานของท่านมากขึ้นผมถึงเข้าใจว่าธกส.นี่ มีบทบาท มากกว่ากลายเป็นนายทุน หรือแหล่งทุน ให้กับประชาชน ให้กับพี่น้องเกษตรกร ผมเห็นบทบาทของธกส.ในการเป็นผู้ให้คำแนะนำเป็นพี่เลี้ยง ผมเห็นความใกล้ชิด ที่ทุกๆท่านมีต่อพี่น้องประชาชน เป็นความใกล้ชิดที่พวกเราที่เป็นผู้แทนเนี่ยอยากที่จะมี พยายามที่จะสร้างบทบาทของตัวเอง กับพี่น้องประชาชนให้เป็นที่พึ่ง แต่ท่านได้ทำแล้วท่านได้ประสบความสำเร็จแล้วผมขอเป็นกำลังใจขอให้ท่านทำหน้าที่ในลักษณะของการเป็นพี่เลี้ยงให้กับพี่น้องประชาชนต่อไปและผมขอกรุณาอย่าตั้งเป็นพรรคการเมืองนะครับผมจะไม่มีที่ยืน วาระสุดท้ายนะครับในส่วนของภารกิจของทางธกส.ที่มี และมีความสอดคล้องกับทางนโยบายของรัฐบาลก็คือเรื่องของการแก้ปัญหาราคาพืชผลเกษตรกร ซึ่งทางธกส.ก็ เข้ามามีบทบาทนะครับในการเป็นผู้ทำหน้าที่รับจำนำ ผลิตผล เกษตรทางเกษตรหลัก3พืชผลนะครับผ่านโครงการของรัฐบาลที่แล้ววงเงิน 110,000 ล้านบาท ซึ่งผมในฐานะกระทรวงการคลังเป็นผู้มาค้ำประกันธกส.อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ได้มีการพิจารณาในส่วนของคณะรัฐมนตรีที่จะเพิ่มผลผลิตนะครับในโครงการนี้ แล้วก็จะมีการเพิ่มวงเงินการค้ำประกันอีก10,000 กว่าล้านบาทนะครับ ก็เข้าใจว่าราคาข้าวตอนนี้ก็ค่อนข้างดีนะครับ จำนวน ข้าวเปลือกนาปีที่เข้ามาร่วมโครงการก็อาจจะต่ำกว่าประมาณการเดิมที่มีไว้ ก็ทำให้เราสามารถที่จะนำเงินส่วนเหลือไป ร่วมรับจำนำหรือค้ำประกันราคา สินค้าเกษตรอื่นๆ เช่นยางพารากับมันสำปะหลังเพิ่มในปริมาณจำนวนได้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทางธกส.ด้วยนะครับที่ให้ความร่วมมือในโครงการที่มีความสำคัญโครงการนี้มาโดยตลอด ในอนาคตนะครับทางรัฐบาลก็กำลังพิจารณาอยู่ว่า มาตรการการมา ค้ำประกันราคาพืชผลในราคาที่สูงกว่าราคาตลาดนั้นเป็นมาตรการที่เหมาะสมในระยะยาวหรือไม่ นะครับ คือความจำเป็นที่จะต้องรักษาระดับรายได้ของพี่น้องเกษตรกร ผมคิดว่ามีและพวกเราคงเข้าใจกันได้นะครับว่าเขาก็มีสิทธิ์ ที่จะต้องมีความมั่นคงในชีวิต ในวิชาชีพของเขาในระดับหนึ่ง คือผมมองชาวไร่ชาวนาเนี่ยว่าเป็นธุรกิจที่เสี่ยงสูงผลตอบแทนต่ำซึ่งมันไม่สมควร แต่ว่าวิธีการค้ำประกันราคาเป็นวิธีการที่เหมาะสมหรือไม่ หรือเราจะหาวิธีที่จะมาค้ำประกันรายได้ นะครับ ก็เป็นแนวความคิดที่ทางรัฐบาลกำลังแลกเปลี่ยนกันอยู่ ดังนั้นสำหรับท่านนะครับที่มีความใกล้ชิดกับเกษตรกรมีข้อเสนอแนะในเรื่องนี้นะครับ ผมยินดีที่จะรับฟัง ถ้าจะดีก็คือส่งผ่านมาที่ตัวสำนักงานใหญ่นะครับ แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่สำนักงานใหญ่คงจะมอบให้ผมได้มีโอกาสได้พิจารณาอีกรอบหนึ่ง แต่ผมคิดว่านี่เป็นโจทย์สำคัญนะครับที่เราต้องช่วยกันคิดว่าวิธีการแทรกแซงราคาตลาดมันก็สร้างปัญหาของมันนะครับ ในส่วนของกระบวนการ การซื้อขายสินค้าเกษตร มีวิธีอื่นที่ดีกว่าไหม นะครับ ในส่วนของธกส.เองก็มีอีกหลาย ๆ โครงการที่มีความตั้งใจที่จะลดความเสี่ยงให้พี่น้องเกษตรกรนะครับ โครงการที่เป็นโครงการทดลองร่วมกับ World Bank เกี่ยวกับเรื่องของการประกันภัยทางธรรมชาตินะครับ ก็เป็นโครงการที่มีความสำคัญและรัฐบาลก็จะหยิบยกตัวอย่าง ผลการทดลองของทางธกสนั้นนำไปขยายความเป็นนโยบายของรัฐบาลอีกต่อไปนะครับ ก็ต้องฝากขอบคุณทางธกสโดยเฉพาะที่โคราชใช่ไหมครับที่ได้ดำเนินโครงการนำร่องโครงการนี้และผมเรียนว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ส่วนอื่นๆนะครับที่ทางรัฐบาลก็อยากที่จะให้ธกสดำเนินการต่อไปในส่วนของนโยบายของทางธกสเอง นอกจากเรื่องของการประกันราคาพืชผลเกษตร เรื่องของการประกันภัยพืชผลที่ผมได้เรียนไปแล้ว ก็คือเรื่องของการส่งเสริมการออมนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เห็นทางธกสได้ประสบความสำเร็จผ่านกองทุนทวีสุข ปัจจุบันมีสมาชิกกว่า 500,000 รายนะครับ ผมเห็นแล้วก็ปลื้มใจ ผมได้เรียนไว้ตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาร่วมประชุมกับทางคณะกรรมการที่ธกสว่าทางรัฐบาลเองก็กำลังหาแนววิธีนะครับที่จะตั้งกองทุนบำเหน็จบำนาญแห่งชาตินะครับ ขึ้นมาสำหรับผู้ใช้แรงงานเกษตรกรที่อยู่นอกระบบประกันสังคม คือทางรัฐบาลก็มองว่าสมาชิกประกันสังคมก็ได้ประโยชน์หลายรูปแบบทั้งจากนายจ้างทั้งจากในส่วนของรัฐบาลเอง รัฐบาลอยากที่จะหาวิธีที่จะมาสมทบเรื่องของการออมของพี่น้องเกษตรกรและพี่น้องผู้ใช้แรงงานที่อยู่นอกระบบประกันสังคม วิธีใดวิธีหนึ่ง เพราะฉะนั้นตัวเชื้อก็คือกองทุนทวีสุขของธกสนั้น ผมก็ได้เรียนท่านนายกรัฐมนตรีไปแล้วว่าเป็นรูปแบบที่ผมคิดว่าเรานำไปขยายผลได้นะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทางธกสในการที่จะผลักดันเรื่องนี้ต่อไปด้วย นอกจากนั้นก็คือมาตรการที่เกี่ยวกับพลังงานทดแทนของธกสที่ได้มีการสนับสนุนพี่น้องชาวเกษตรนะครับ ให้มีการพัฒนาทางด้านนี้เนี่ยก็เป็นนโยบายที่สำคัญของทางรัฐบาล ผมจะขอเรียนไว้นะครับ สั้นๆ ตามตรรกะความคิดของทางเรา ท่านจะสังเกตนะครับว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วในการประชุมคณะรัฐมนตรี เราได้หยิบยกประเด็นนโยบายของรัฐบาลชุดที่ผ่านมาคือ 6 มาตรการ 6 เดือนมาพิจารณาทบทวน เราได้ปรับลงเหลือ 5 มาตรการ ในตัวรายละเอียดของ 5 มาตรการก็คือน้ำฟรีไฟฟรียังคงไว้แต่มีการปรับโครงสร้างเพื่อให้มีความเหมาะสมแต่สภาวะการไอ้หนึ่งมาตรการที่หายไปเนี่ยก็คือมาตรการการลดภาษีสรรพสามิตน้ำมัน